สวัสดีชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะจ๊ะ เป็นปักของวันที่1นะคะจนถึงวันที่10นะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ เอาล่ะประชาสัมพันธ์2เรื่องนะคะเรื่องแรกคือ ID Line คิมนะคะอยู่ที่บนจอเลย นะแล้วเดี๋ยวสำหรับดูดวงส่วนตัวกัน แล้วก็ เรื่องราศีนะคะเรื่องไป part ของราศีเนี่ย คือมันมีคนมาขอให้คิมเปิดลัคนาให้นะฮะนับแบบลัคนากับนับแบบราศีนะเพราะคิมจะลง2แบบเลยนะคะก็คือลัคนากับราศีนะในปักของราศีอะนะ ทีนี้ เวลาคิมอัดราศีมังกร นะคลิปต่อไปคิมก็จะอัดลัคนามังกรนึกออกใช่ไหมประกาศกันมาตรงนี้ก่อนนะจ๊ะนั่นคือทั้งหมดเลยเอาล่ะธาตุดิน จบละ ธาตุดิน มาดูความรักความสัมพันธ์คุณกันนะฮะว่าที่ผ่านมาเป็นไงขอดูเรื่องราวทั่วไปของคุณหน่อย ถ้ามีเรื่องอื่นจะบอกเรื่องอื่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะดู คนโสดให้นานกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าบ่นเหลือเกินนะคะว่าคนโสด น้อยมากโอเคตามนั้น เอาละจ้ะ ธาตุดิน ตัวตนของคุณในใบแรกคุณได้5เหรียญทำไมอ่ะ3ดาบเลย Queen of Cup ค่ะ Ace of Pentacle The Moon ค่ะ แล้วก็เป็น The Emperor ขอขยาย3ดาบได้6ดาบเอาล่ะ ได้ Page of Swords โอเค คนชาวธาตุดินนะ ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะด้วยความที่คุณดูหงอยเหงาคุณดูแบบ อึดอัดอยู่นิดๆนะดูน้อยใจดูเหมือนหาคำตอบไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์คือถามว่าความสัมพันธ์มันดีไหม ความสัมพันธ์มันดีหรือเปล่า ต้องบอกว่ามันเหมือนดีเวลาอยู่ด้วยกันเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันอ่ะมันดูเหมือนดีมากๆนะคะทีนี้ดีก็จริงแต่ไม่รู้ สถานะแบบไหนบางคนเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่บางคนจะเป็นแฟนก็ไม่ใช่มันอยู่ก้ำกึ่งมากๆนะคะทีนี้คิมจะ ขอ พูดไปถึงคนที่อาจจะเป็นลับๆของใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วด้วยนะคะใน part ของตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณไปกลับเรื่องกันเอาเองนะคะนะคืออย่างนี้ความสัมพันธ์เวลามันอยู่ด้วยกันสองคนน่ะมันดีแต่เวลาคุณอยู่กับตัวเองคนเดียวคุณมักจะรู้สึกแย่ทุกทีเลยนะคะเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรและคุณก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แบบเขาเรียกอะไร ต้องการให้เราอยู่ในจุดไหนอยู่ในทางไหนอะไรแบบนี้มากกว่านะคะนั่นเท่าที่คิมเห็นนะคะคือตอนนี้คือคิมอ่านแบบคร่าวๆให้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเจาะเรื่องราวกันทีหลังนะคะเอาตามนั้นค่ะเพราะว่าวันนี้เท่าที่คิมได้พลังงานคือพลังงานของ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะถึงแม้จะอยู่ในลับๆก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งต้องการอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่านะคะนั่นคือเท่าที่หาได้นะคะทีนี้จาก ชาวธาตุดิน มาเจาะใจคุณกัน มาเจาะใจชาวธาตุดินกันว่าในใจคุณเป็นไงบ้างบางทีมันจะเห็นเรื่องราวนะเรื่องราวที่ ตอนแรกไพ่มัน ไม่ได้เปิดออกมา เอาล่ะ เจาะใจชาวธาตุดินกันก่อนค่ะ The Empress ค่ะ Page of Pentacles อ่ะฮะ7ถ้วยค่ะ8ไม้เท้าแล้วก็เป็น4ไม้เท้าขยายหน่อยดิได้3ไม้เท้าเอาล่ะ <coughs> บางคนนะฮะ ชาวธาตุดินเนี่ยคิมมองว่าเรื่องราวในใจของคุณเนี่ยมันมีการ รอคอยคำสัญญาหรือรอว่าเมื่อไหร่ไอสิ่งที่เขาพูดมันจะเป็นจริงนะคะเพราะคิมมองว่าตัวคุณเนี่ยพยายามอยู่นิ่งๆแล้ว ในการรอคำตอบหลายๆอย่างนะคิมเห็น Page of Pentacles เห็น7ถ้วยนะความหวังในการวาดฝันนะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปเป็นลับๆของใครนะฮะสมมติว่าคุณไม่ได้เป็นลับๆของใครคุณไม่ได้เป็นมือที่3ของใครนะฮะคุณก็ เหมือนความสัมพันธ์เนี่ยคุณรอความชัดเจนอะไรแบบนั้นนะถามว่าคุณรีบไหมนะรีบไหม มันไม่ได้รีบหรอกแต่คิมมองว่ามันรอมาสักพักแล้วมันนานมาสักพักแล้วก็เลยไม่แปลกถ้าคุณจะทวงถามนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นลับๆของใครนะคะคุณไปอาจจะไป อยู่แบบ จำใจอยู่ที่ต้องอยู่แบบลับๆไม่มีสถานะหรือไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคิมมองว่าตัวคุณกำลังรอที่จะเป็นอะไรที่มันอาจจะขึ้นมาแทนที่คนคนนั้นหรือเปล่านะเพราะว่าคิมเห็นคำสัญญาที่เขาให้คุณหรือคำพูดอะไรก็ตามที่เขาให้คุณมานะคะแล้วคุณก็รอวันที่จะเป็นอย่างนั้นซึ่งอย่างที่บอกว่าไพ่ของคุณเนี่ยมึงบอกถึงคนที่พยายามจะอยู่นิ่งๆแล้วรอคำตอบนะแล้วก็หวังว่ามันจะได้อย่างใจคุณนะคะความสัมพันธ์คุณตอนนี้ ในใจคุณคุณรู้สึกเลยว่ามันไม่มั่นคงเอาซะเลย แบบไหนนะแบบที่มันเหมือนกับว่า มันเหมือนเรามีกัน แต่ทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันคลอนแคลนอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนั้นนะคะความสัมพันธ์เป็นแค่สี่ไม้เท้าเองมันเหมือนความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มบางคนมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนั้นคือความสัมพันธ์หรือเปล่านึกออกใช่ไหมเนี่ยนั่นคือใจคุณคุณเสียใจไหมคิมไม่เห็นความเสียใจแต่คิมเห็นความรู้สึกว่า อึดอัดแล้วก็อยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ <coughs> อยาก <coughs> ขอโทษที <coughs> อยากได้อะไรที่มัน เขาเรียกอะไรชัดเจนกว่านี้มากกว่าคือต่อให้ไม่ 100% นะคะคำตอบแบบไม่ 100% แต่ว่า ก็ยังหวังอะว่ามันจะได้สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีให้มันชัดเจนมากกว่านี้อะไรแบบนั้นค่ะอันนี้คือใจของ ชาวธาตุดินนะคะเอาล่ะ ทีนี้ คิมมาเจาะใจเขากัน เจาะใจเขาคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะ Six of Wands Seven of Pentacles 8ถ้วยค่ะ Justice ค่ะ Ace of Cups เอาล่ะสิ สี่เหรียญเอาล่ะคิมเห็นความกังวลนะคะ ความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคิมจะบอกที่อย่างที่บอกว่าคิมแยกเป็น2 part เลยระหว่างคนที่ไม่ได้เป็นตัวสำรองของใครกับอีกคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นตัวสำรองของใครก่อนสถานะไม่ชัดเจนแบบแต่ไม่ได้เป็นตัวสำรองของใครอะไรก็ตามเนี่ยคิมมองว่าตัวเขาไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะคะเพราะเขาเหมือนมันมีบางอย่างที่เราไม่คลิกกัน เราไม่เหมือนกันเราชอบคนละอย่างกันและไอ้สิ่งที่แตกต่างตรงนั้นอะคิมมองว่ามันค่อนข้างจะกวนใจเขาอยู่พอสมควรค่ะแต่ถามว่าเขาชอบคุณหรือเปล่าเขาชอบอยู่แล้วถ้วยเบลเลอร์เลยนะฮะมันมีความรู้สึกให้อยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยไอ้สิ่งที่มันไม่คลิกไอ้สิ่งที่มันไม่ work หรือสิ่งที่เราไม่เหมือนกันอ่ะมันเป็นข้อใหญ่มากๆที่เขารู้สึกเขาหนักใจไงตอนนี้อย่างที่บอกว่า เขาไม่ได้คิดจะไปแต่บางทีอาจจะแค่ห่างหายไปชั่วขณะหนึ่งเพื่อที่จะคิดและไต่ตองนะคิมมองว่าช่วงเนี้ยนะเขาอาจจะขอ space สักเล็กน้อยในการที่ให้เขาคิดหน่อยให้เขาอะไรหน่อยแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะคิมไม่ได้เห็นว่าเขา จะออกไปจากคุณนะคิมเห็นแค่ว่าเขาพยายามคิดแค่นั้นเองว่ามันจะเป็นยังไงความสัมพันธ์มันจะไปรอดไหมถ้าเกิดว่าเราแตกต่างกันขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะนะก่อนจะได้ความชัดเจนเขาก็ต้อง คิดก่อนว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปทีนี้นะคะสำหรับคนที่ เป็น เป็นอะไรที่ลับๆของเขานะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าวันหนึ่งคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นมา เป็นที่หนึ่งคิมต้องพูดตรงๆนะคะต้องพูดตรงๆเลยเพราะฉะนั้นใครจะไม่ชอบหรืออะไรคิมต้องขอโทษตรงนี้เลยนะคะ ถามว่าถ้าคุณเป็นสถานะแบบนั้นมันคืออะไรคิมมองว่า ยากมากที่เขาจะทำตามสัญญานะคิมใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าคิมมองว่าเขาอาจจะอยู่กับคุณช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันรู้สึกเกิดความรู้สึก ว่าวิว ชอบหรือบางครั้งอาจจะหลุดคำว่ารักออกมาหรืออะไรก็ตามแต่อย่างที่บอกว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นคง มากๆในเรื่องของการจะเลือกนะฮะเพราะทีนี้คิมมองว่าตัวเขาชั่งตวงทุกอย่างแล้ว คิมว่าโอกาสที่เขาจะ ไม่ได้ให้สถานะแบบชัดเจนกับคุณก็เยอะเยอะมากต้องใช้คำว่าเยอะมากๆนะคะเพราะว่า <clears throat> อันดับแรกเขาห่วงหน้าตาเขาเอง นะอันดับแรกเลยเขาห่วงรูปภาพลักษณ์ของตัวเองกับสังคมมากๆถ้าเกิดว่า เลิกกับแฟนแล้วก็มาเอาคุณมาเป็นแฟนใหม่คิดว่าเขาห่วงภาพลักษณ์ตัวเองพอสมควรแน่เขาชอบคุณไหมเอาแน่นอนอย่างที่บอกนะชอบแน่ๆไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามนะชอบแน่นอนแต่คิดว่าโอกาสที่เขาจะมอบความชัดเจนให้คุณค่อนข้างยากพอสมควรค่ะคนชาวธาตุดินนะคะนี่คือใจของเขานะคะเอาอะไรอย่างที่คิมบอกว่าคิมอ่านให้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะเราจะไม่เข้าข้างไม่ว่าคิมจะอ่านธาตุดินอยู่หรืออะไรก็ตามนะคิมจะไม่เข้าข้างเลยค่ะนะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะคะต่อไปค่ะ คิมจะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณให้นะคะ ช่วงวันที่1ถึง10นะคะกรกฎาคมเนาะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เอาละ1ถึง10จ้ะ คุณได้ The Hangman เลยนะคะ มี The Tower ด้วยมี Death อีกนะคะ มี2เหรียญค่ะไอ้2ดาบค่ะ แล้วก็เป็น The Fool โอ้ขยายหน่อยสิ Strength The World แล้วก็2เหรียญขยาย2เหรียญอีกทีคิมได้ Queen of Wands เอาล่ะคิมกำลังที่คิมเปิดขยายเนี่ยคิมจะดูว่า มันเป็นการกระทำของใครนั่นเองนะคะทีนี้ไพ่ค่อนข้างชัดมากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะอย่างถ้าเกิดว่าถ้าคุณดูดวงบ่อยๆเนี่ยคุณจะเข้าใจความหมายของ Tower และ Death แล้วก็ Hangman นะคะทีนี้คิมกำลังเปิดหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ คือมันมีช่วงวันที่1ถึง10เนี่ยนะคะว่าคนชาวธาตุดินเนี่ย บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่มานานเกินไปแล้วหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณทนมาเกินไปแล้วกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะคะโอกาสสูงมากเลยค่ะที่คุณทั้งคู่จะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์เอาไว้ตรงนี้นะคะ จบเลยคิมบอกว่ามีโอกาสจบสูงด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นแบบนี้นะคะ นะคุณจะเลือกโอกาสจบความสัมพันธ์ถามว่าทำไมคุณคิดว่าชาวธาตุดินเป็นคนเลือกเพราะคิมกำลังเปิดหาอย่างที่บอกว่า คิมจะอ่านด้านเดียวนะและคิมมองว่าชาวธาตุดินเป็นคนเลือกเองที่จะจบนะคะเพราะคิมว่าคุณทนมานานแล้วนะคิมว่าคุณทนมานานแล้วนะคุณทนให้เขาไปไหน ไปมาระหว่างคุณอะไรเงี้ยนานแล้วนะคะส่วนคนที่ ความสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคิมมองว่าคุณจะพยายามหาคำตอบนะคะว่า สรุปจะเอาตรงไหนจะอยู่ตรงไหนถ้ายังขอเวลาอยู่คิมมองว่าคุณน่าจะไม่ให้แล้วนะคุณน่าจะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วกันนะโอกาสตัดสัมพันธ์มีเยอะมากในเรื่องทั้งเรื่องของคนที่สถานะไม่ชัดเจนกับคนที่เป็นมือที่3ของคนอื่นหรือเป็นคนลับๆนะคะนะโอกาสที่คุณจะตัดความสัมพันธ์มีเยอะมากนะคะและเป็นคนชาวธาตุดินเองที่เป็นคนทำนะคะเป็นคนตัดความสัมพันธ์นี้ค่ะนะคะโอกาสสูงมากที่คุณจะจบด้วยความที่ว่าคุณไม่ไหวกับสถานะตรงนี้แล้วนั่นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วง 1-10 นี้ค่ะคนชาวธาตุดินนะคะเอาล่ะเดี๋ยวคิมให้คำแนะนำนะคะตรงนี้นะจ๊ะ เผื่อจะได้อะไรดีๆกลับไป เอาล่ะ โอ้ คำแนะนำของคนชาวธาตุดินค่ะคุณได้ The Moon เลยนะ The Strength ค่ะ Page of Cup ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ The Fool ค่ะนะฮะโอ้โหนะเขาเตือนคุณมากกว่าเขาพยายามรีมายคุณมากกว่าว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้คุณทนมานานแล้วนะฮะสิ่งที่คุณทนอยู่เนี่ยมันเป็นแค่คำลวงหรือคำหวานเล็กๆน้อยๆที่มาแบบไม่สม่ำเสมอด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย คุณสมควรที่จะ ทำให้ตัวเองเป็นอิสระทีนะคะการที่อยู่ตรงนี้มันไม่ได้มีความสุขแบบจริงๆหรอกนะคะมันอาจจะเป็นความสุขแบบจอมปลอมหรือความรู้สึกหลอกตัวเองที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขคือการมีความสุขมันต้องมีความสุขอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ตอนที่มีแล้วมันไม่มีนึกออกปะคือมีเขาอยู่กับเราคุณมีความสุขตอนที่ไม่มีเขาคุณมีความสุขนะฮะไม่ใช่ว่าคุณมีความสุขอยู่ตอนที่มีเขาแต่ลึกๆแล้วคุณหวาดระแวงหรือลึกๆแล้วคุณไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นนะฮะเมื่อตอนที่เขาไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณแย่นั่นคือมันไม่ใช่ความสุขของจริงนะคะเพราะฉะนั้นคุณน่าจะชั่งตวงทุกอย่างได้แล้วค่ะว่าอะไรที่มันจริงนะอะไรที่คุณตอบจริงได้ว่านี่คือความสุขของคุณนะคะตรงไหนที่มันไม่ใช่หรือตรงไหนที่คุณทนมานานแล้วคุณสมควรที่จะ เลือกเองได้และเดินออกไปนะปล่อยให้ชีวิตตัวเองเป็นอิสระได้แล้วไปปล่อยให้ตัวเองได้โบยบินนะจ๊ะนั่นคือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุดินสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะเอาล่ะ ทีนี้ คิมจะเปิดคนโสดให้นะ คิมขอดูชีวิตคนโสดหน่อยนะคะ เอาล่ะเรื่องทั่วไปของคนโสดก่อนช่วงนี้คุณเป็นเช่นไร แบบ general นะคนโสดแบบเงียบเหงาอะนะ คนโสดแบบโสดจริงๆ King of Cup ค่ะคุณได้ The Star นะ The Devil ค่ะคุณได้ The Temperance นะฮะแล้วคุณก็ได้ The Strength ขอขยายตรงนี้หน่อย นะคุณได้7ไม้เท้าเอาล่ะคิมมองว่าคนโสดนะคะที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะเจอแต่พวกที่ เข้ามาหยอดนะอาจจะมีพ่อไม้ซะเยอะคนแก่ซะเยอะเข้ามาหยอดนะฮะแล้วก็ มาแป๊บๆแล้วก็หายซึ่งถามว่าคุณรู้สึก เขาเรียกว่าคุณรู้สึกดีกับเขาไหมคิดว่าคุณยังไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้นแหละนะเพราะคิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณ มันแบบมันมาแบบนี้เรื่อยๆแล้วกูก็ชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคุณถามว่าคุณทำไมคุณถึงมีคนเข้ามาเยอะคิดว่าช่วงนี้คุณ อาจจะเป็นเพราะลุคคุณอาจจะเป็นเพราะหน้าตารูปร่างของคุณอาจจะไปเตะตานะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณชายเสน่ห์มากๆคนโสดนะคะเลยมีคนเข้ามาเกี้ยวมองคุณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งคุณก็รู้สึกเขินอายเพราะว่าบางทีก็มองเหมือนจะกินเลยอะไรอย่างนี้นะคะนะแต่ถามว่าคุณมีหรือยังคุณรู้สึกมีก๊อตใครหรือยังรับใครเข้ามาในใจยังก็เห็นว่ายังนะคะคนโสดนะเอาล่ะนั่นคือที่ผ่านมาทีนี้ เดี๋ยวคิมจะเปิดหลังจากนี้ให้นะคะเอาล่ะ1 ถึง 10สำหรับคนโสด1 ถึง 10สำหรับคนโสดนี้จ้ะมาดูสิว่าจะเป็นยังไง คนโสด1ถ้วยเลยค่ะนะคะ9ถ้วยค่ะ The Hierophant ค่ะ King of Cup ค่ะ แล้วก็เป็น The Justice ขยายตรงนี้หน่อยคิมได้ The Temperance นะคะเอาละไพ่ค่อนข้างจะเหมือนกับเมื่อกี้แหละนะอย่างที่บอกว่าช่วง 1 ถึง 10 นี้ค่ะคนโสดชาวธาตุดินเนี่ยตัวคุณนะอย่างที่บอกว่าเหมือนจะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งคิดว่ารู้สึกความรู้สึกที่ใหม่ๆมากๆนะ กับใครสักคนหนึ่งรอบตัวคุณคนที่คุณอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่ากูไม่ได้ชอบเขามาเมื่อก่อนนี้เลยทำไมวันตอนนี้นะขณะนี้ทำไมกูรู้สึกว่ากูโฟกัสคนนี้เป็นพิเศษอะไรแบบนี้นะคะแต่ถามว่า คุณกล้าเข้าไปไหมคิมมองว่าคุณไม่กล้าหรอกนะคนโสดนะอย่างที่บอกว่าเขาคิมไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงไม่กล้าเดินเข้าไปอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะคะแต่เป็นคนที่คุณเคยเห็นหน้าค่าตารู้จักกันอยู่แล้วแล้วเมื่อก่อนคุณไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมองเขาเป็นพิเศษแปลกๆอะไรแบบนี้ความรู้สึกอาจจะแปลกๆเกิดขึ้นในหัวใจคุณเท่านั้นนะคะถามว่ายังมีความสัมพันธ์ไหมคิมไม่ยังแต่ยังโคจรรอบๆกันยังอาจจะเจอกันบ่อยขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะลองไปโฟกัสดูว่าใช่หรือเปล่านะคะ นี่คือทั้งหมดของชาวธาตุดินค่ะ เอาละค่ะวันนี้คิมไปก่อนกับชาวธาตุดินนะคะเจอกันใหม่ในปักหน้านะคะ ถ้าต่อไปคิมจะเปิดชาวธาตุลมค่ะวันนี้ไปแล้วจะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย